ธุหลวงปู่เอ้ย มื้อนี้ลูกมาขอโชคขอลาภนำเด้อ มื้อนี้สาธุ สาธุ สาธุ
เชื่อว่ามีจริง
ลูกเชื่ออยู่ครับ
เชื่ออยู่
ลูกวงกลมอยู่ แต่ว่าลูกติด
เอาให้ แซ่บแห้งยำ
เอ้ย
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ก็มาถึงวัดป่าอารางใหม่พัฒนานะคะ บรรยากาศก็มืดมากเลยค่ะ ก็ตอนนี้เราก็มากันสามคนนะคะ กับน้องยุ้ยกับพี่เล็ก รอท่านอาจารย์ ก็ตอนนี้เริ่มถามหาอาจารย์กันแล้วค่ะ เพราะบรรยากาศวังเวงมาก เราจะไปจอดรถตรงไหน เราซ้าย ไปซ้ายอะ
บรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างที่จะอึมครึมมากค่ะ
คือทุกคนคือมันมืดมากอะ
ทำไมมันมืดขนาดนี้ล่ะวัด ไม่มีไฟเลย
เออ ทำไมภายในวัดมันดู
ใช่
วิเวกวังเวงยิ่งนัก
จะไปทางไหนต่อ
ตรงไปค่ะ เราจะไปหาแสงไฟข้างหน้าค่ะ แล้วเราก็หาจอดรถทางขวา
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
โอเคค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ถึงวัดแล้ว <laughs> สิริ ว้าว ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำพิธีกัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เราก็มาถึงที่วัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบรรยากาศ ไปชมพิธีข้างในนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะดึกประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วค่ะ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
อันนี้สุขใจ
คนละคน
คนละคน
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง อาราธนานัง ธัมมัง อาราธนานัง สังฆัง อาราธนานัง พุทธัง อาราธนานัง พุทธัง ปฏิธัมมา ปฏิธัมมา มหาปฏิธัมมา มหาปฏิโมกขายะ สาธุ สาธุ ลูกขอบารมีพระที่เจ้าท่านโปรดสถานที่แห่งนี้ ลูกขอให้ท่านมาสนทนาธรรมกับลูกหลานด้วยเถิด ลูกขอพระใช้บุญและบารมีท่านด้วยเถิด สาธุ อัญเชิญธรรมะ อัญเชิญสัพพะ อัญเชิญเชิญด้วยนะโมพุทธายะ
อันใครจะเป็นคนเชิญ คุณพ่อ
เอิ้นพ่อมา เอิ้นพ่อยังสินมา เอิ้นพ่อยังสินมาเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุหลวงปู่เอ้ย มื้อนี้ลูกมาขอโชคขอลาภนำเด้อ มื้อนี้สาธุ สาธุ สาธุ
ลูกหลานมา มาถึงบารมีปู่เที่ยวหลาน เที่ยวที่ผ่านมา ลูกหลานบ่ได้เลย ปู่มัวแต่ไปเฮ็ดงาน ลูกโง่แฮงหลาย บ่ได้นำเขา มีข้อที่ปู่ แต่ว่าลูกหลานมัวแต่ไปเฮ็ดงาน
ไปคนละนิดละหน่อย
บ่อยากเชื่อ
ครับ
พากันบ่อยากเชื่อว่ามีจริง
ลูกเชื่ออยู่ครับ เชื่ออยู่ ลูกวงกลมอยู่ แต่ว่าลูกติดงาน พ่อ ลูกไปเฮ็ดงานอยู่อันกรุงเทพฯกับชลบุรีเลยลืมเลย พอหวยออกนึกได้เนาะ <laughs> นึกได้ โอ้
สิมาขอกันอีกหยัง แต่ว่าเอาไปอย่าบ่อยากเสี่ยงกัน
เอาได้
เออ ลูกหลานฮู้แล้ว
บุญมีส่ำนั่นละมั้งปู่เอ้ย
บุญลูกยังบ่ถึง
แม่น
บ่ทันฮอด
มันบ่ทันฮอด มันสิฮอดมื้อนี้แหละ ขอปู่อีกเบิ่ง
<laughs>
ได้ปุ๊บก็มาเฮ็ดให้ปั๊บเลยล่ะ บ่ได้ยาก ม่วนลูกม่วนเต้านี่คือสัจจะอยู่แล้ว ปู่ให้มาอีกก็สิมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้อย่างโก้พุ้นล่ะ อยากได้แบบใดก็ให้ปู่บอกมา
ตามตัวบนตรง ปู่อยากได้อะไรจะได้ทำให้
ปู่อยากได้
อยากมาหาปู่อะ จะมาขอโชคลาภปู่มั่ง
มานำอาจารย์
ซอยบุญวัดโก
มาทำบุญที่นี่ ให้ลูกหลานได้ ลูกหลานจะได้ทำให้ปู่มั่ง
พากันได้ คิดว่าของเล่น
ใช่รถ
เออ ปู่สิให้งวดนี้ล่ะ
งวดนี้ล่ะเพิ่นสิได้ให้หลายอยู่ เพิ่นได้สร้างเฮือน
ลูกหลานงามแก้โตเทื่อในเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานมันโง่แฮง
เพิ่นสิให้ปู่อยู่หม่องใด
ปู่ แล้วแต่ปู่เลย
ปู่อยู่หม่องใด
อยู่บ่อนใดก็อยู่
ถามอาจารย์
ต้องถามอาจารย์บอก
ว่าไงอาจารย์ ให้ปู่อยู่หม่องใด
ต้นไม้
ท่อนไม้ ท่อนไม้อยู่
ต้นไม้
ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ไง
อยู่ต้นไม้หม่องมาเส้นมื้อนั่นล่ะ อาจารย์ มือมาให้เพิ่นนั่นล่ะ มือมาเส้นมื้อนั่นล่ะ
นี่บ่ครับ
จ้ะ
ครับ ครับ
มันอยู่ต้นไม้
ได้อนุญาตบ่
โอ้ เพิ่นว่าอาจารย์อนุญาตบ่
อนุญาตแล้วครับ ปู่ หลวงพี่อนุญาต ครับพ่อ
พ่อบ่ได้อยากยินเสียงคำขอ
อ๋อ ครับผม
สิยกให้พ่ออีหลีบ่
ครับ ลูกหลานสิยก
เฮ็ดให้อีหลี
รับปากพ่อเลยล่ะครับ
นี่คือรับปากเลยเหรอ หลวงปู่จัดให้เลยละ ออกปุ๊บจัดให้เลย
ครับ
กับสองคนอาจารย์เนี่ย สมมุติรู้เอง ครับ เฮ็ดแบบพิเศษเลย
ให้เลยล่ะครับ ได้บ่ได้ลูกก็บ่สนใจว่า
แม่น รับปากแล้วก็ต้องมาเฮ็ด
หาไม้หาหยังเฮ็ด
แม่น
ครับ
อยากอยู่ต้นไม้ใหญ่ก็สิเฮ็ดให้หม่องต้นไม้ใหญ่
เอามาให้กินมื้อนั้นก็สิกินน้ำสำราญอยู่ติ
จุดอันนี้ให้พ่อแน่
โอ้ ปู่อยากสูบ
อยู่จะสูบ
โน้ เมื่อนั้นจุดให้ก็ได้สูบอยู่ดอกเนาะ
มาแรงเนาะมื้อนี้ สูบยาเลย ปู่เฮา
ปู่อยากสูบยา
อาจารย์วัดไหมอาจารย์
คือบ่คือเนาะ
บ่คือนะ
ลูก เอาให้กินน้ำสำราญเลย
นี่ เห็นบ่ จะง่ายให้ขนาดนี้ ปู่ถ่ายนี่ นี่แหละ ของแท้มันต้องจังซี่ นี่ โอ้ ถ่ายยกยาสูบไหม
บ่ได้เกิดความย้านเนาะ พากันเข้ามา
บ่ย้าน
บ่ได้เกิดความย้านเลย
บ่ย้านดอก ปู่มาก็สิมานำปู่ตั๋ว บ่ย้านปู่จังได๋
บ่มีความย้านเนาะ
คันผู้เดียวบ่มาแล้ว คันบ่ปู่บ่มา มันสิมาได้ ปู่ก็สิปกปักรักษาลูกหลานตั๋ว อยู่นำปู่มาหลายปี บ่เห็นปู่เฮ็ดใส่ลูกใส่หลานจักเทื่อ มีใจดีปานนี้ตั๋ว
โดนเด้อมาเว้ากัน
อาจารย์บอกเนี่ย
ถามเพิ่นแหน่ มื้อนั้นมาให้เพิ่นกิน เพิ่นอิ่ม เพิ่นถืกใจบ่
ใจแล้วปู่มื้อนั้น อันผลไม้ถืกใจบ่ โอ้ โอ้ย ดีใจปู่
หัวหมอกหัวหมูเอามาให้เบิด
โทรบอกพ่อเลยเด้ว่าไปเลี้ยงปู่เด้อ มา
เห็นบ่ อาจารย์โทรมาบอกด่วนเลย
ด่วนเลยว่าปู่เรามีสัจจะ
เห็นบ่
เบิดย่านแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ย แซ่บแฮงยำ
เอ้ย ถืกใจปู่แล้วบาด ปู่สูบยาสบายใจก่อน
อยากได้กำแพงล้อมวัด
ครับ ลูกหลานถ้าแม่นนั่นก็สิมาซอยหลวงตานั่นล่ะ
บ่แม่นโน่นพุ้น เอาทางพุ้น
อ๋อ
อยากได้กำแพงล้อมวัดให้หมด
ทั้งพุ้น พุ้น ผู้นั่งอยู่พุ้น
อยากได้
อยากให้เขาเห็น
จมว่าไปสิมาซอยแน่
นั่นเห็นบ่
ตั้งเทื่อก็ปาดใส่จังซี่
ไกลแล้ว
อยากได้กำแพงอ้อมวัดเด้อนั่น แม่นคือหลวงปู่ว่าเด้ โอ้
บ่อยากให้ไผมายากนำ
บ่ให้ไผมายุ่ง
บ่ยากก็ไป บ่ยากก็ไป บ่อยากให้ไผมายากนำ
อยู่แบบสบายเลย แบบนี้บ่ให้เขาเห็นหน้าติซั่น
ได้แต่มีปูนมีทรายมาก็สิเฮ็ดคือกัน
ครับ
ว่านอนลางเทื่อก็กายนะบา
อยากได้
ปูน
แม่นอยู่เด้อ เพิ่น
อยากได้ อยากได้แฮง
อยากได้แฮง
โอ้ย เป็นได้สิได้เนาะบัดนี้ ได้มันคักๆ มึงเด้อ ปู่เอ้ย มึง
ได้นี่ละปู่เอ้ย โชคลาภลูกก็อยู่มาซอยกันซ่อม
แม่น ซอยกันสร้างกันละ
เอาหยังกับพ่อ
ก็เอาอย่างที่พ่อเคยให้นั่นละพ่อเอ้ย
เอาให้คักเลยปู่เอ้ย บัดนี้เชื่อปู่แล้วบัดนี้
กดแล้ว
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 เลขตรงเลย เลข
เห็นบ่ล่ะ นี่ตีตาพอเห็นหมู่ตี
เลขมักกันนะ
เนี่ยเด้อ เพิ่นคือใจเพิ่น
เลขมัก
งวดที่แล้วปู่ให้ทั้งล่างทั้งบนเนาะ ให้เลขสี่ตัว
อย่างเงี้ยชัวร์เลย
อันนี้สะพานบุญปู่ แล้วเพิ่นสิมาซอยหลวงตาดอก เพิ่นมาเฮ็ดบุญครับ
ให้เข้านะปู่นะ
ลูกบอกหลานเด้อปู่เด้อ สิเอามาให้พร้อม
บ่ได้ฟ้าวดอก
บ่ได้ฟ้าว แต่ลูกฟ้าวติล่ะ ฟ้าวแล้ว ฝนสิตกมาแล้ว
เอาก่อนฝนนะปู่เนาะ
โอ้ บ่ฟ้าว จะเอาก่อนฝน กะสิกับเก่าตั๊ว <laughs> ก่อนฝนสิมาเด้อบัดนี้
น้ำเมษาอยู่พอดีละ เฮ็ดแล้ว
แล้วพอดี เฮ็ดบ่ยากเนาะ อาจารย์เราเป็นช่างอยู่
เอาก็พอส่ำนี้เนาะ
ครับ พ่อ อย่างนั้นถ้าลูกหลานให้พ่อไปพักผ่อนครับ
พักผ่อนเนาะ
ขอขอบคุณบารมีที่ปู่เมตตาให้ลูกหลานครับผม สาธุเด้อปู่
ง่ายเนาะ มันออกไปนี่ เฮาก็บ่มีคำเว้า
อย่าพากันหลงเด้อ มักตัวนี้เข้าใจบ่ ที่แกให้ครั้งแรกนั่นแหละ ก็เหมือนกับอันนี้ 05 เลขอยู่ในนี่มันมีหลายมีล่างมีบนนำ
โอ้ มึง
พ่อลองถามพระอาจารย์ดูซิว่าท่านอยากได้กำแพงวัดจริงๆ เหมือนปู่พูดไหม
อยาก
นี่ละสอง
นี่อยากได้สิ
สองวัน
จ้างสร้างมาเป็นนคร
โอ้ย จมแต่ปีที่แล้วพุ่น
บ่
จม โอ้ เศร้าก็สิ
จริงบ่
ก็ได้กับมันก็แพงตัวบังต้นทุเรียนไว้นั่น
บ่
เห็นบอกว่าจังได๋
ที่ปู่พูดนะ
เออ นี่แหละ
คำนี้เลยบอก
ถืกเบิดนี่ กับเพิ่นบอกจังเขามาเห็นกำแพงบ่นั่น คันอาจารย์บ่อยากได้มันสิได้ไว้ปานนี้
ถ่ายไว้อะ เลขสุขใจอะ 49114 ตรงกันเลย <laughs> จัด ไป
คือนั้นมือเฮ็ดลงคนนั้นมา ลงมือนั้น
ก็งวดที่แล้วให้สี่ตัวนะจ๊ะ
ก็ถือว่าอาจารย์อยากได้กำแพงได้ที่สุด
ค่ะ ตอนนี้ก็พิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน อุ๊ย อะไรเกาะผม ก็ขอให้ตัวเลขที่ได้เป็นตัวเลขแห่งโชคลาภ เลขปังๆ กันนะคะ อุ๊ย